ตัวเต็มมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสี่สิบ ถ้ายูตะและฮาคาริยังอยู่เนี่ยรับรองได้ว่าเป้าหมายของเคนจาคุนั้นเนี่ยไม่มีทางบรรลุได้อย่างเด็ดขาดดีเจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel พายของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับมังงะjujutsukaisenหรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับในตอนที่ สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยคือ spoil เนี่ยน่าจะบอกไปหมดแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็มาช้ากว่ากำหนดด้วยซึ่งตรงนี้ต้องขออภัยเราใช้คอนเซปต์ว่ามาช้าแต่มานะนะครับผมแต่ช้าบ่อยๆแบบนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมซึ่งตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่ต้องมาเสียเวลากันเยอะเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับที่เดิมเลยแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและรวมถึงถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อก็สามารถติดต่อที่แฟนเพจเราได้เหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเปิดมาที่หน้าแรกเลยนะครับจะเป็นหน้าสีนะครับก็จะมียูจิฮาคารินะครับแล้วก็มากิยูตะนะครับยืนเรียงกันสี่คนเป็นบอยแบนด์กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยก็คือเขามีการเขียนระบุว่าแข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลักแหลมยิ่งขึ้นแล้วก็จับมือร่วมลุยนะครับผมซึ่งต่อมานะครับก็จะตัดมาที่ในเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีการเขียนระบุไว้อีกว่าปฏิกิริยานะครับผมของพวกโอคุสึยูตะที่มีต่อข้อเสนอของนางฟ้านะครับก่อนศึกชี้ชะตาที่ชิปุยานั่นเองนะครับผมซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยนางฟ้าเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าควรบุกโจมตีเคนจาคุแบบไม่ให้เจ้านั่นเนี่ยตั้งตัวก่อนให้โกโจซาโตรุดวลกับสุคุนะนะซึ่งยูตะแล้วก็พวกฮาคาริคุซาคาเบะอะไรแบบนี้ก็ทำหน้ามึนๆแล้วนะครับกับข้อเสนอนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของนางฟ้าก็พูดต่อนะครับว่าต่อให้พวกเราเนี่ยสามารถเอาชนะนะครับผมตัวของอสูรอย่างสุคุนะได้นะแต่ถ้าเคนจาคุนะครับมันสามารถรวบรวมประชากรที่ญี่ปุ่นแล้วก็หลอมรวมกับท่านเทนเกนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยก็ไร้ความหมายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของฮาคาริเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเฮ้ยแต่ดูจากกฎแล้วเนี่ยจากที่เคนจาคุเพิ่มเข้ามานะครับการที่จะจบเกมคัดออกนั้นนะครับด้วยข้อจำกัดที่ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยต้องถูกฆ่าตายอย่างเหี้ยนเลยนะครับผมนั่นเนี่ยคือเงื่อนไขที่จะสามารถนะครับผมเข้าสู่กระบวนการหลอมรวมของท่านเทนเกนได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือตัวของฮาคาริเนี่ยพยายามอธิบายนะครับว่าเคนจาคุมันพูดเองนะว่าถ้าจะจบไอ้เกมนี้นะครับผมผู้เล่นเนี่ยต้องตายทั้งหมดนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยยูตะก็เลยผสมลงเข้ามาว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าก็คงไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะในตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวของเขานะครับผมนั่นก็คือยูตะแล้วก็รุ่นพี่ฮาคาริเนี่ยต่างก็เป็นผู้เล่นในเกมคัดออกนะครับดังนั้นเนี่ยตราบใดที่พวกเขานะครับยังคงสู้กับสุคุนะอยู่นะครับเคนจาคุเนี่ยก็ย่อมที่จะไม่มีทางบรรลุเป้าหมายอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นคุซาคาเบะนะครับก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าพูดในทางกลับกันนะคือต่อให้ชนะสุคุนะได้แต่ถ้าผู้เล่นฝ่ายเราเนี่ย ตายเกลี้ยงก็จบเกมอยู่ดีสินะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นต้องมองโลกในแง่ร้ายป่านนั้นเลยเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็ยังเหลือมีวะที่ถึงจะเป็นผู้เล่นแต่ก็คงไม่เอาลงสนามหรอกมั้งหลังจากนั้นนางฟ้าก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าความเป็นไปได้ที่เคนจาคุจะโจมตีใส่พวกเราแบบไม่ทันตั้งตัวในกรณีที่ตัวของโกโจซาโตรุแพ้ล่ะซึ่งตอนนั้นนะครับตัวของฮาคาริเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าฉันเนี่ยภาวนาเลยว่าไม่อยากให้มันเกิดในตอนที่เรานั้นเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับสุคุนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของนางฟ้าเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าต่อให้ฝ่ายนู้นไม่บุกเข้ามาสุดท้ายถ้าโกโจซาโตรุแพ้ล่ะแต่ถ้าพวกเรารวมพลังกันแล้วโชคดีชนะตัวของสุคุนะได้ก็ต้องไปลุยกับเคนจาคุต่ออยู่ดีซึ่งอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมอย่างแน่นอนหลังจากนั้นนะครับยูตะเขาจะพูดขึ้นมาว่าก็คือมีโอกาสที่พวกเราเนี่ยจะถูกดัดหลังอย่างนั้นหรอครับด้วยมุกเดียวกันกับที่เรานั้นเนี่ยตั้งใจจะใช้กับฝ่ายสุคุนะงั้นสินะครับหลังจากที่ตัวของยูตะนะครับผมเขาได้คิดแบบนี้ใช่ไหมคุซากาเบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าถ้าจะบุกแบบไม่ให้ตั้งตัวโดยใช้ผลลบแค่รอบเดียวให้ใช้ตัวของมากิจัดการวัดดวงในครั้งเดียวก็น่าจะได้นะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของคุซากาเบะเนี่ยก็จะพูดต่อว่าไม่จำเป็นจะต้องแบ่งกองกำลังรบกันเลยนี่ให้มันวุ่นวายก่อนเปิดศึกกับสุคุนะเลยขนาดพวกฉันเองที่อยู่ในระดับที่หนึ่งเนี่ยก็ยังหืดขึ้นคอเลยนะแล้วคิดว่าถ้าส่งพวกครึ่งๆกลางๆไปเป็นนักฆ่าเนี่ยมันจะได้เรื่องงั้นเหรอซึ่งตัวของเมเมเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าผิดแล้วซึ่งตัวของคุซากาเบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าเคืองกันหรือไงล่ะเมเมหลังจากนั้นนะครับตัวของเมเมเนี่ยก็เลยบอกว่าส่วนฉันเนี่ยเคยมีประสบการณ์ม้วนเสื่อหนีดังนั้นเนี่ยคงไม่เหมาะสักเท่าไหร่และหลังจากนั้นนะครับตัวของนางฟ้าเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยขอเสนอทาคาบะฟูมิฮิโกะพอนางฟ้าเสนอตัวของทาคาบะนะครับฮาคาริเนี่ยเขาก็เลยได้ถามต่อว่าผู้เล่นที่ดูงงๆคนนั้นน่ะเหรอซึ่งตัวของคุซากาเบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าผู้ชายที่ไม่น่ามีอะไรจดจำนอกจากช้างน้อยตรงเตงนั่นน่ะนะเธอจะส่งไปงั้นเหรอซึ่งตัวของนางฟ้าเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเอาเป็นว่าอย่าได้เอ่ยเรื่องที่ฉันเนี่ยกำลังจะพูดให้ใครฟังโดยเฉพาะตัวของทาคาบะเองเพราะวันนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลเสียสำหรับอาคมของเขาอาคมของทาคาบะนั้นคือหลังจากนั้นนะครับผมตัวของเคนจาคุเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่าตัดฉากไปที่เคนจาคุแล้วนะครับเคนจาคุได้พูดขึ้นมาว่าอาคมของเราทั้งหมดนี่ซึ่งพออาคมของเราเสร็จนะครับดูเหมือนว่าเคนจาคุก็จะใช้อาคมเนาะควบคุมวิญญาณคำสาปตะขาบนะครับไปโจมตีใส่ทาคาบะซึ่งตัวของทาคาบะก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าทั้งหมดนี่คือการ์ตูนดังนั้นเนี่ยสบายมากไม่เจ็บเลยวุ้ยและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าเคนจาคุเนี่ยมันก็จะนึกอยู่ในใจว่าทั้งหมดทั้งมวลกับถูกทำให้ไม่มีผลงั้นเหรออันนี้เนี่ยคนเขียนไม่น่าจะพูดนะหลังจากนั้นนะครับผมตัวของทางด้านทาคาบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าหวัดดีพ่อบอสผมยาวนายเนี่ยเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าเคนจาคุเนี่ยจะสวมหมวกนะครับผมคือจะสวมผ้าโพกหัวเป็นลายธงอเมริกาใช่ไหมแล้วก็จะ สวมแว่นตาด้วยนะครับจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าเคนจาคุเนี่ยจะนึกขึ้นมานะครับว่าหรือว่าอาคมของผู้ชายคนนี้เนี่ยจะเป็นการประดิษฐ์ปรากฏการณ์กันนะซึ่งเขาเนี่ยก็เลยเอาผ้าโพกหัวแล้วก็แว่นตาออกนะครับแล้วเขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเปลี่ยนจินตนาการของตัวเองให้กลายเป็นรูปธรรมและบังคับใช้ซึ่งดีไม่ดีเนี่ยกระทั่งความรู้เชิงปฏิบัติของอาคมทั้งหมดเมื่อ หนึ่งพัน ปีของเราก็พลอยใช้ไม่ได้ผลไปด้วยละมั้งซึ่งตัวของทาคาบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดว่าออกจะเข้ากับนายนะเอาออกทำไมล่ะพ่อหนุ่มเคนจาคุมันก็เลยได้นึกอยู่ในใจว่าไม่นึกเลยว่าจะมีผู้เล่นชวนปวดหัวแบบนี้อยู่แต่อาคมทุกประเภทนั้นเนี่ยย่อมมีจุดอ่อนอยู่แล้วซึ่งเคนจาคุก็เลยได้ถามไปว่านายนั้นเนี่ยเป็นใครทาคาบะก็เลยได้บอกว่าฉันชื่อทาคาบะฟูมิฮิโกะสังกัดค่ายนาเบะนาเบะครับหลังจากนั้นนะครับทาคาบะก็เลยได้พูดต่อว่าพูดแล้วจะหาว่าโมนะ พี ขีดหนึ่งเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฉันได้เข้ารอบแรกด้วยละซึ่งเคนจาคุเนี่ยก็เลยงงว่าไอ พี ขีดหนึ่งที่ว่านี่อาจจะหมายถึง พี ขีดหนึ่งที่ดูแล้วสนุกที่สุดนะครับผมตรงความช่วยของรายการนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าทาคาบะเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่าพูดงี้เนี่ยก็เป็นศัตรูกับศิลปินตลกเดี่ยวทั้งประเทศใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านตัวของเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าล้อเล่นล้อเล่นนะพอดีฉันเห็นนายเนี่ยล้อให้ฉันตบมุกตกตั้งแต่รอบแรกนี่หว่าก็เลยอยากจะแกล้งขึ้นมาหรือว่าอยากจะให้ฉันเนี่ยพูดว่ามือสมัครเล่นเนี่ยก็สามารถผ่านรอบแรกได้วุ้ยมากกว่าล่ะซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมตัวของทาคาบะก็เลยบอกว่าน้อยแน่ไอ้พระปากดีเอ้ยหลังจากนั้นนะครับตัวของเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้บอกว่าว่าแต่ค่ายนาเบะนาเบะงั้นเหรอนึกว่าสังกัดอยู่โพนี่เสียอีกซึ่งตัวของทาคาบะเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมาว่าเออใครๆเนี่ยก็พูดอย่างนั้นนะแต่ศิลปินที่ฉันชื่นชอบเนี่ยอยู่ค่ายนี้ว่ะฉันก็เลยไม่ไปค่ายนั้นอีกอย่างฉันเนี่ยมันคนยุคตลกหกฉากเว้ยหลังจากนั้นนะครับตัวของเคนจาคุก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่แล้วก็เอ๊ะรู้สึกเหมือนแล้วหลังจากที่ตัวของเคนจาคุกำลังงงนะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอ้าวไอเราเนี่ยก็นึกว่ายุคแก๊งสามชาติไม่แปลกใจแหละทำไมออกมาแนวนี้นะครับผมแล้วก็มีการพูดขึ้นมาว่าคุยกันรู้เรื่องกว่าที่คิดฮะและหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าตัวของทาคาบะเองเนี่ยก็จะคิดเหมือนกันว่าแสดงว่าไอ้หมอนี่เนี่ยน่าจะชอบรายการตลกพอสมควรเลยนะทันมุกซะด้วยหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของทาคาบะเนี่ยจะถามออกมานะครับว่าถามจริงเนี่ยทำไมถึงทำเรื่องพันนี้ขึ้นมาซึ่งตัวของเคนจาคุก็เลยได้ถามว่าไอ้เรื่องพันนี้ที่ว่าเนี่ยคืออะไรตัวของทาคาบะเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมาว่าก็ประเภทให้คนออกมาฆ่ากันเองเอ่ยหรือว่า feel เอามนุษย์มาหลอมรวมร่างให้กำเนิดสัตว์ประหลาดเอ่ยอะไรแบบเนี้ยนายทำไปเพื่ออะไรซึ่งตัวของเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าไม่มีอะไรมากแค่เห็นว่าสนุกดีก็เท่านั้นแหละวันนี้เนี่ยฉันพูดเรื่องนี้ไปสองรอบแล้วนะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยคือสนใจใครรู้เป็นการส่วนตัวนิดหน่อยก็แล้วกันหลังจากที่ตัวของเคนจาคุมันพูดแบบนี้นะครับทาคาบะก็เลยได้สวนกลับมาว่าอ๋องั้นเหรอถ้ามีเรื่องที่น่าสนุกกว่านายจะเลิกทำเรื่องเร็วๆพวกนี้ใช่ไหมซึ่งตัวของเคนจาคุเนี่ยเขาเลยได้สวนกลับมาว่าก็ไม่รู้สินะอาจจะเลิกหรือไม่เลิกก็ได้ทาคาบะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าบนหน้านายเนี่ยมันเขียนอยู่อย่างชัดเจนเลยว่า ลองทำให้ฉันเนี่ยหัวเราะดูหน่อยสิซึ่งตัวของเคนจาคุเองเนี่ยก็บอกว่าว่าไงนะแล้วก็เอากระจกขึ้นมาดูนะครับแล้วก็เห็นว่าลองทำให้ฉันเนี่ยหัวเราะให้ได้ดูสิอะไรประมาณนี้นะครับเคนจาคุเนี่ยก็เริ่มเดือดนะครับเพราะว่ามันมีตัวอักษรเนี่ยเขียนอยู่บนใบหน้าของเขานะครับผมซึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยปลื้มนะครับหลังจากที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยดูเดือดเดือดแล้วใช่ไหมทาคาบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าก็ได้ฉันเนี่ยจะแสดงมุกเด็ดให้นายดูเลยเอาเป็นว่าอัดซ้ำจนกว่านายเนี่ยจะเบื่อเลยเพราะว่างานนี้เนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วเว้ย Wi-Fi นี้พี่ไม่ต้องการนะครับซึ่งหลังจากที่ตัวของเคนจาคุนั้นเนี่ยเห็นมุกนี้แล้วนะครับผมก็หลังจากที่เขาเนี่ยมองแล้วเขาก็ไม่มีอารมณ์อะไรนะครับหลังจากนั้นเคนจาคุก็เลยได้บอกว่ามุกนี้เนี่ยคิดออกตอนอยู่ในร้านกาแฟที่ไหนสักแห่งสินะแล้วมือถือเนี่ยดันเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi โคตรอ่อนของเจ้าไหนสักเจ้าโดยอัตโนมัติใช่ไหมและหลังจากที่ตัวของเคนจาคุพูดแบบนี้นะครับทาคาบะเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเข้าใจความหมายด้วยงั้นเหรอซึ่งเคนจาคุก็เลยได้สวนกลับมาว่าไม่เข้าใจได้ยังไงล่ะในเมื่อฉันเองเนี่ยก็เป็น professional ทางด้านนี้เหมือนกันซึ่งตัวของทาคาบะก็เลยงงว่าว่าไงนะแกหลังจากนั้นนะครับเคนจาคุก็เลยได้บอกว่าแต่ผู้ชมที่อยู่หน้าจอทีวีเนี่ยจะเข้าใจด้วยหรือเปล่าเนี่ยสิมันก็อีกเรื่องนึงนะหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าเคนจาคุเนี่ยก็จะยกมุกขึ้นมานะครับผมโดยที่เขาพูดว่านายเคยได้ยินมุกกระดูกสันหลังหายไอ้ก็ยืนแบกขึ้นของฮารานิชิซังใช่หรือเปล่าซึ่งมุกนี้เนี่ยถือว่ามีครบทั้งที่มาซึ่งก็คือกระดูกสันหลังหายกับการหักมุมที่ว่าไอ้ก็ยืนแหมะขึ้นแต่ Wi-Fi นี้พี่ไม่ต้องกากของนายเนี่ยเขาทำนองจู่ๆก็หักมุมซึ่งเทียบไม่ได้กับมุกไอ้ก็ยืนแหมะขึ้นโดยไม่มีที่มาอย่างเช่นกระดูกสันหลังหายนำแล้วอย่างนี้เนี่ยคนดูเนี่ยจะเก็ตมุกได้ได้ยังไงล่ะทาคาบะทาคาบะก็เลยได้คิดว่าอ่ะพอโดนคนที่รู้ดีเรื่องตลกที่ด้วยหลักเหตุผลแล้วมันเจ็บจี๊ดเลยว่ะและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอาตัวเองเนี่ยมาเป็นที่ตั้งจนไม่สนใจคนอื่นนะซึ่งมันเลยทำให้ตัวของทาคาบะเนี่ยคิดถึงคำพูดของเพื่อนเขาที่ว่าแสดงตลกกับแกแล้วเนี่ยให้ตายเถอะไม่เห็นจะสนุกสักนิดเลยซึ่งเคนจาคุก็เลยได้พูดต่อว่าลองปั้นมุกโดยคำนึงถึงผู้ชมให้มากกว่านี้หน่อยจะดีกว่านะคุณทาคาบะซึ่งหลังจากนั้นเคนจาคุก็โจมตีใส่ทาคาบะนะครับผมแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าวันนี้เนี่ยขอบคุณที่สละเวลามาฟังนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางด้านตัวของเคนจาคุเนี่ยโจมตีด้วยศอกนะครับจนกระเด็นไปเลยนะครับผมซึ่งเคนจาคุก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าคราวนี้เนี่ยค่อยรู้สึกถึงปฏิกิริยาตอบโต้ตอนลงมือหน่อยซึ่งมันเลยทำให้เคนจาคุคิดนะครับว่าเงื่อนไขสำแดงอาคมเนี่ยน่าจะเป็นความมั่นใจในตัวเองนะครับกับความมั่นใจนะครับผมของผู้ใช้คุณไสยอะไรประมาณนี้นะครับทาคาบะก็เลยได้พูดนะครับในจังหวะที่ตัวเองกระเด็นไปเนาะเขาได้พูดขึ้นมาว่าหนวกหูเว้ยมือสมัครเล่นอย่างแกที่ไม่เคยแม้แต่จะขึ้นบนเวทีเนี่ยแบบแกเนี่ยจะมารู้ดีอะไร มุกของฉันนั้นเนี่ยก็แค่คนอื่นนอกเหนือจากแกขำเนี่ยก็เป็นพอแล้วฉันเนี่ยไม่ง้อแกหรอกเว้ยไอ้โง่หลังจากนั้นเคนจาคุก็เลยได้บอกว่าแน่ใจแล้วเหรอที่พูดออกมาแบบนั้นหลังจากที่ตัวของเคนจาคุพูดแบบนี้นะครับทาคาบะก็เลยได้บอกว่าโฮ้ยทนไม่ไหวแล้วงั้นแกเนี่ยมาแข่งจ้องตากับฉันเลยดีกว่าใครหลุดขำก่อนคนนั้นแพ้ซึ่งตัวของเคนจาคุก็รับคำท้านะครับโดยที่ทาคาบะเนี่ยก็ทำหน้าตลกนะครับแต่เคนจาคุเนี่ยทำหน้าตลกกว่านะครับทาคาบะเนี่ยก็หัวเราะออกมานะครับเคนจาคุก็เลยได้บอกว่าอ้าวหันไปทางนู้นแล้วก็โดนต่อยนะครับผมพอโดนต่อยปุ๊บก็ทำให้ตัวของทาคาบะกระเด็นไปนะครับแล้วเขาก็เลยได้คิดว่าบ้าเอ้ยแข่งจ้องตามันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ยหลังจากนั้นเขาก็เลยได้พูดกับตัวเองนะครับว่ามันเป็นมือสมัครเล่นแท้ๆแต่ทำไมขายขำเก่งกว่าเรางั้นเหรอแต่มาคิดดูอีกทีแล้วแค่คนหล่อหน้าขาวตี๋ไว้ผมยาวสวมชุดนักบวชก็ดูหน้าขำอยู่แถมยังมีรอยเย็บปะอะไรไม่รู้อีกตรงหน้าผากพอเอาทุกอย่างเข้ามายำรวมกันแล้วกระทั่งเราเองเนี่ยก็ยังอดคิดไม่ได้เลยว่าจี้เส้นดีเป็นบ้าเลยนี่หว่าไอ้เจ้านั่นซึ่งทำให้ตัวของทาคาบะเนี่ยย้อนนึกถึงคำพูดอีกแล้วนะครับว่าศิลปินนะครับผมที่ขายออกเรื่อยๆนะครับผมแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับคือประเภทที่หนึ่งเลยนะครับผมจะขายขำได้เรื่อยๆนะครับผมไม่มีหมดมุกนั่นเองแล้วก็ประเภทที่สองนะครับผมเกี่ยวกับประเภทที่หลงเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ยขายขำเก่งนะครับทั้งๆที่จริงแล้วนั้นเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของทาคาบะก็เลยได้คิดว่าอย่าคิดมากนะเราเองเนี่ยก็เป็นคนจี้เส้นคนเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเราเองเนี่ยก็เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการตลกเหมือนกันเราเป็นหลังจากนั้นก็เห็นศพของฮาเซโนกินะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทาคาบะช็อกไปเลยนะครับแล้วก็ตัวของเคนจาคุเดินมาช้าๆแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นอะไรไปหัวเราะหน่อยสิทาคาบะคุงแกมีหน้าที่มอบเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นไม่ใช่งั้นเหรอและมอบความบันเทิงไม่ใช่งั้นเหรอทาคาบะคุงเป็นไรไปล่ะไม่ยอมหัวเราะออกมาเลยหัวเราะหน่อยสิซึ่งตัวของทาคาบะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าหัวเราะไม่ออกเว้ยแสดงตลกกับแกให้ตายสิมันไม่สนุกสักนิดเลยถ้าตัวของพวกเราเนี่ยไม่สนุกไม่หัวเราะแล้วคิดว่าคนดูเนี่ยเขาจะหัวเราะงั้นเหรออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นความคิดของทาคาบะนะแล้วก็มีการคิดขึ้นมาอีกว่าว่าแต่ทำไมเราจึงเลือกที่อยากจะเป็นศิลปินวะหลังจากนั้นนะครับก็มีการเขียนอธิบายว่าเจอมุกสีแดงเถือกนะครับผมแหกกฎเข้าให้นะครับผมนายเนี่ยจะทำยังไงต่อท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นเยือกแบบนี้ทาคาบะนะครับผมแล้วก็เป็นการจบไปนะครับซึ่งตอนนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่ามันจบแบบที่เข้าใจกันง่ายๆอยู่แล้วนะครับแค่รอลุ้นว่าทาคาบะนั้นเนี่ยจะรอดได้กี่ตอนนะครับแล้วก็จะกลับมาสู้กับเคนจาคุได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย